เป็นเพื่อนที่น่ารักอะเนาะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันแต่บางครั้งก็แบบเรียนออนไลน์ก็รู้สึกว่าเพื่อนดูแบบตั้งใจเรียนมากเพราะไม่มีใครตอบคุณเลย คนที่ตอบก็เราคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเพื่อนก็น่ารักช่วยเหลือกัน แล้วก็ถึงว่าจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อยมากแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็สนิทกันอยู่
การช่วยเหลือ ความสามัคคี
สติปัญญา
น่ารัก หน้าตา
บรรยากาศในห้อง
จริงคิมิโนโตะ
ถ้าพูดถึง6/7นะครับ สิ่งที่ขึ้นชื่อของเราเลยนะครับ ก็คือมิสเตอร์หอวังนนท์ครับ
ไอ้ปลายถือขากล้องกลับบ้าน
ก็คงเป็นแบบว่าตอนร้องเพลงอะร้องเพลงกับของครูไตรลงนั่นน่ะคือแบบทุกคนแบบตั้งใจฟังเพื่อนกัน แล้วก็แบบว่าช่วยแบบคอยชงดูการแสดงอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบว่า มันก็น่าประทับใจระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้
อบอุ่นครับคุณครูทุกคนน่ารักครับ
ก็คล้ายๆกันเลยครับ โรงเรียนอบอุ่นมากเลยครับ แล้วก็ครูทุกคนน่ารักกันหมด
ก็ ถ้าจำความ moment แรกที่มาโรงเรียนนี้ครับ ทุกครั้งที่แม่ขับรถมาส่งตอนเช้า จะมองขึ้นไปที่ชั้น 7 แล้วก็จะคิดว่าจะต้องเดินขึ้นชั้น 7 อีกแล้ว
ก็รู้สึก ขอบคุณในใจทุกครั้งเลย เพราะว่าถ้าไม่มีโรงเรียนนี้พวกเราก็ไม่ได้มาเจอกันถูกไหม
วุ่นวายดี
สนุกมาก
น่ารักมาก
ขอบคุณนะ
รักนะคะ โชคดีนะ
ขอโทษแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ก็หลังจากนี้6/7เพื่อนทุกคนก็ต่างคนก็ต่างมีทางของตัวเอง มีความฝันของตัวเอง ก็อยากให้เพื่อนๆตั้งใจทำตามความฝันทำสิ่งที่ตัวเอง plan ไว้หลังจากนี้นะครับ ก็อะไรที่ plan ไว้ก็ขอให้มันประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ แล้วผมก็จะไปตามทางของผมเหมือนกัน ถ้าเจอข้างนอกก็ ทักทายกันได้ครับ ผมไม่ลืมทุกคนอยู่แล้ว
ทุกคนจะไปเจอเพื่อนใหม่ใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนที่ทุกคนเจอ เข้าใจใช่ไหมทุกคนที่ทุกคนเจอแต่แบบว่าคนที่น่ารักอะไรเงี้ยเจอแต่คนคนที่น่ารักเหมือนพวกเรา <laughs> คนที่นั่นแหละพูดไม่ถูก นั่นแหละ
อย่าลืมกันขอให้มีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัย แล้วก็เจอสังคมดีๆ เจอเพื่อนดีๆ การลงการเรียนก็ไปได้ราบรื่นเรียนจบ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอให้ไม่เครียดกับการเรียนมากเล่นเยอะ
ๆ แล้วก็ขอให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีก
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่
โอ้ย
แค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั้น คือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพราะวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ